โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่า bond yield ของสหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้นมานะฮะ
อืม
ทีนี้มันก็เป็นคำถามแล้วแหละอ่ะพุ่งแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรดอกเบี้ยตกลงว่าที่เคยบอกว่าจะหยุดจะหยุดเนี่ยไปต่อหรือเปล่านะฮะและมุมคิดของนักลงทุนเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ทั้งทองด้วยนะฮะช่วงที่ผ่านมาทั้งทองทั้งบิตคอยน์นี่วูบเลยนะ
ค่ะ
เป็นอะไรอย่างไรนะครับ อาจารย์ ไกด์ภาพมาก่อน ว่าสิ่งที่นักลงทุนต้องดูณขณะนี้เนี่ยในมุมคิดของเทรดเดอร์คืออะไร
ครับก็อย่างที่ทราบคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามีสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่อง ของเมืองจีนใช่ไหมฮะเรื่องของ
ค่ะ
ภาคอสังหาที่มีน่าจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจเอ่อในอย่างน้อยคือในประเทศแต่ว่าความเสียหายเนี่ยจะเกิดขึ้นกับต่างประเทศไหมก็อาจจะเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ ภาวะที่จะเฟดเนี่ยจะพูดอีกทีหนึ่งเรื่องของการ จะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าซึ่งเออผมขอสรุปเป็นภาพรวมคร่าวๆในเรื่องของ short term medium term กับ long term ที่เราจะมองภาพต่อไปนะฮะระยะสั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า ช่วงวันที่เจ็ดที่เราเคยพูดถึงว่าตลาดมีโอกาสที่จะตลาดผมไม่ตลาดที่ทางอเมริกานะฮะจะมีการเรื่องของ take profit นะแต่เราดูรูปทรงจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมาการการลงการลงของตลาด equity ของ DownJones นะฮะแล้วก็สินทรัพย์อื่นเนี่ย ลงมาเยอะขนาดนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในเฟสที่เรียกว่า correction แล้วล่ะแต่นี่ correction เนี่ยจะจบอยู่แค่ไหนลึกแค่ไหนเนี่ยเราคงต้องวงบริบท ถัดจากนี้ไปซึ่งตอนนี้เรามองคร่าวๆเลยระยะสั้นเนี่ยเราจะมีการประชุมเฟดรู้สึกว่า chairman พาวเวลเนี่ยจะพูดถึงวันที่ยี่สิบห้าทีนึงนะฮะเรื่อง minute meeting ของของของตรงนั้นต้องดูว่า agenda ที่พูดเนี่ยจะพูดลักษณะอะไรผมคิดว่าถ้าใช้ให้เดาก็คือน่าจะเป็นลักษณะเชิง คงจะขู่เหมือนเดิม นะครับว่าอาจจะยังไม่จบนะเพราะว่าผมไม่ชี้นำว่าจะมีการลดดอกเบี้ยแล้วซึ่งภาพภาพรวมของการลดดอกเบี้ยอนาคตก็ยังมองไม่เห็นเพราะว่า นโยบายของเฟดก็คือเป็น data driven policy แล้วก็ดูดู data แล้วก็ action ไปตามตามหน้าหน้าหน้างานที่จะเกิดขึ้นนะฮะอีกอันหนึ่งคือหลังจากจบการ meeting วันศุกร์แล้วเนี่ยเราจะมีตัวเลขของเอ่อ พี ซี อี ที่จะเกิดขึ้นนะซึ่งเฟดจะดูตัวนี้เป็นตัวประกอบอีกทีหนึ่งก็คือวันที่เอ่อสามสิบเอ็ดหลังจากนั้นก็จะข้ามไปสองอาทิตย์เลยคือน่าจะเป็นระดับ medium เนี่ยคือประมาณช่วงกลางเดือน วันที่สิบสี่กันยาเรื่องของการตัดสินเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยผมคิดว่าตอนนี้ ตลาดทั้งหมดน่าจะอยู่ในโซนของ correction อันนี้จะลึกอยู่แค่ไหนเนี่ยเราลงไปดูกราฟก่อนนะส่วน medium term เนี่ย เราเคยพูดถึงว่าการจะไป test high เดิมของตลาด equity อเมริกาเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ผมให้ question mark แล้วว่าถ้าลงลึกขนาดนี้นะฮะแล้วก็จนถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ยลงไปลึกมากกว่านี้การจะ test high เดิมก็อาจจะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับแต่ว่าเราต้องดูบริบทที่จะเกิดขึ้นหลังจากเอ่อ สองสาม สัปดาห์เนี่ยต่อไปหลังจากนั้น long term แล้วลงว่าจุดที่ interest rate ที่จะหยุดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ไหนซึ่งตอนนี้ยังคงตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นภาพระยะยาวเราคงมองลองมองการ action ของเฟด
ครับ
เป็นระยะระยะแล้วก็คงตัดสินใจต่อไปนะครับ
อ่ะ ไปดูกราฟกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ครับ อ่า
เอ๊ะ เดี๋ยวผมผมกำลังหา
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ไปเชิญฮะ
กราฟที่สองเนี่ยเอ่อก็คือ action ของตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคงทราบว่าเรื่องของ bond yield สิบปีเนี่ยเราเคยทำ peak เดิมที่ สี่จุดสามสาม อันนี้ผมเอาตัว อี ที เอฟ ของ bond yield มาให้ดูนะฮะ จนเมื่อรู้สึกว่าจะวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมาไปแตะที่ สี่จุดสามสองแปด เหมือนกับทำท่าว่าจะเบรกซึ่งดูจากทรงของโมเมนตัมของราคาที่พุ่งตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย เอ่อเป้าหมายต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นโซนที่ประมาณ หกจุดสาม
โอ้
ซึ่งเป็นโซนที่ไกลแสดงว่าถ้าหลังจากตัวนี้เบรกขึ้นไปได้แล้วมีเรื่องบริบทของของเฟดมาประกอบกับของ Data ของทางเศรษฐกิจมาประกอบเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปขึ้นถึงปี หกจุดสาม แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะยาวนะฮะผมพูดในแง่เชิงทางเทคนิคของของการเคลื่อนไหวของราคาของของ
อืม
อี ที เอฟ ของ Bond Yield แล้วกันนะฮะแล้ว resistance ต่อไปที่เราเห็นได้ชัดเลยคือประมาณ หกจุดสาม แต่นี้เราได้ หกจุดสาม ตัวนี้เอ่อมันเป็นเชิงทางเทคนิคแต่เราลองดูประกอบภาพที่สามจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเอ่ออันนี้คือเรื่องของเอ่อ Fed Fund Rate ที่เกิดขึ้นการขึ้นดอกเบี้ยของแต่ละครั้งถ้าเราไปดูตัวเลขเมื่อประมาณปี สองพัน ก่อนที่จะเกิดภาวะ ดอท คอม เราทำพีคอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นะครับ
อืม
หกจุดห้าแปด หลังจากนั้นพอประมาณอีกเก้าเดือนส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากขึ้นดอกเบี้ยถึงจุดนั้นแล้วอาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะประมาณสักหกเดือนถึงเก้าเดือนเราจะเกิดภาวะ recession หลังจากนั้นเฟดค่อยเริ่มลดดอกเบี้ยทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วก็มีช่วงอีกครั้งนึงคือประมาณ ห้าจุดสองแปด ช่วงตอนตอนช่วง subprime สังเกตไหมฮะว่าเรายืนอยู่ประมาณ ห้าจุดสองแปด นี่ประมาณเกือบครึ่งปีหรือประมาณปีหนึ่งเลยหลังจากนั้นพอเกิดภาวะ
ครับ
recession เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็มาครั้งหนึ่งก่อนโควิดนะครับที่อยู่ประมาณสองกว่าซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอาจเป็นพวก
อืม
outliner แล้วกันว่ามันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่สามารถไม่สามารถคาดการณ์ได้เกิดภาวะโควิดขึ้นอย่างกระทันหันนะฮะแต่นี้เรามาอยู่ที่ ห้าจุดสอง ใกล้เคียงกับช่วง subprime แล้ว แต่นี้ถ้าหลังจากตรงนี้ถ้าเราเบรกกลับขึ้นไปเนี่ย
อืม
เราคิดว่าไป test ประมาณ หกจุดห้าแปด มันก็จะสอดคล้องกับภาพที่สอง ซึ่งตัวเลขทางเทคนิคมันบอกที่ หกจุดสาม
อืม
หกจุดสามหมายความว่าเราอาจจะมีภาวะอย่างเงี้ยสืบเนื่องไปอีกนานเลยนะฮะอาจจะประมาณสามเดือนหรือหกหรือเก้าเดือนเลยนะฮะแล้วก็
อืม
อืม
Data อาจจะเหมือนกับว่ามีเงินเงินเฟ้อเนี่ยคือไม่ยังคงอยู่เหมือนเดิมเฟดก็อาจจะใช้ภาวะแบบนี้จนขึ้นดอกเบี้ยส่วนใหญ่ถ้าเรามองดูย้อนหลังเนี่ย เฟดจะ action ลดดอกเบี้ยตอนไหนก็เกิดภาวะ recession แล้วค่อยมาไม่ค่อยมาค่อยมาหาวิธีแก้ไขก็คือเป็น lagging indicator ตลอดเวลา
ครับ
ในการที่จะมองนะฮะว่า recession ดังนั้นเฟดคงถ้าดูตัวนี้ตัวเลขไม่ลดอย่างในที่สำคัญลงไปที่ประมาณสองตาม target นะฮะของ inflation rate เนี่ย เฟดอาจจะ maintain ตรงนี้จนเกิดภาวะ recession หมายว่าจะเกิดผลกระทบซึ่งภาวะ recession จะเกิดขึ้นไหมตอนนี้ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เกิดเรามี
คือต้องรอ recession อืม
factor ของเมืองจีนที่จะเกิดขึ้นมา
ครับ
ในตลาดโลกซึ่งตอนนั้นผมคิดว่าเฟดจะเริ่มเริ่ม action อีกทีหนึ่งว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยแต่ว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือ Data มันจะชี้นำก่อนไหมว่า อัตราเงินเฟ้อเนี่ยลดลงมาถึงประมาณใกล้เคียงเฟดอาจจะเริ่มผ่อนคลายนโยบายทางการเงินตรงนี้ออกมานะว่าให้ให้อาจจะไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะหรือว่าเกิดภาวะ ทางเมืองจีนที่ให้เกิดภาวะทางเศรษฐกิจทั่วโลกก่อนแล้วเกิดภาวะ recession แล้วเฟดค่อยมาทำตามทีหลังอันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทว่าอันไหนจะเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังผมคิดว่าเราจะคงอยู่ในภาวะตรงนี้อย่างน้อยคือ จนถึงปลายปีหน้าเลยเราจะเห็นภาพลักษณะที่แบบ
อืม
ตลาดเบี่ยงไปเบี่ยงมาตรงนี้นะครับมุมมองของ
อืมหมายความว่าเรายังไงก็ต้องเจอ
อืม
recession แหละ
ค่ะ
เฟดถึงจะลดดอกเบี้ยว่ากันได้ง่ายถูกไหมฮะ
ส่วนใหญ่มนุษย์เราก็คือจะไม่ action อยู่แล้วจนเราไม่มีปัญหาถูกไหมครับ
อ่า
เราจะไม่ประหยัดตังค์จนกว่าเมื่อเมื่อเงินเราเริ่มจะหมดในกระเป๋าแล้ว
อืมกราบกราบโอ้ยที่คาดเดากันว่าปีหน้าจะลดดอกเบี้ยยังไม่แน่นะต้องดู
นะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ
recession ก่อนนะว่าเป็นยังไงถูกไหม
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า Data ด้วยถ้า Data มันลงมาที่สองเงินเฟ้อลดลงอย่างอย่างต่อเนื่องลงมาสองได้ target rate rate อาจจะผ่อนคลายเฟดอาจจะผ่อนคลายว่าโอเคผมไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ได้อาจจะเริ่มลดตัวเพื่อแบบเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจกลับขึ้นมาอันนี้ผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอันไหนก่อนหรืออันไหนหลังนะครับ
ครับผมอ้าวเราต้องการอาจารย์มน
ค่ะ
นะ
ชัยต่อเนื่องแหละเพราะว่าทองคำช่วงที่ผ่านมาโอ้โห
อืม
หล่นแล้วนะฮะหลุดพันเก้าแล้วนะฮะอาจารย์
ครับอันนี้คือเอ่อเรามาดูกันนะฮะเราเคยให้ตัวเลขประมาณว่าเอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ที่เป็น support นะฮะมีการ rebound ประมาณแค่ห้าเหรียญนะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งแปดแปดศูนย์ที่เราเคยพูดไว้ตอนนั้นหลังจากนั้นนะถ้า หนึ่งจุดหนึ่ง ลงมาหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งแปดแปดศูนย์เนี่ยเอ่อโอกาสที่ขึ้นไปประมาณ สองพัน ที่ผมเคยให้ให้ตัวเลขไว้ตรงนั้นนะที่อาจจะไป test ตรงนั้นอาจจะเป็น question mark หลายๆ question mark แล้วว่า
อืม
โอกาสที่จะเป็นไปได้น้อยนะฮะอันนี้ตลาดลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจภาวะเรื่องของการเฟดนี่ที่บอกว่าเป็นการการเทขายลงมาณจุดที่เป็นแนวรับตอนนี้ กราฟเนี่ยมันเริ่มจะเสียละนะฮะการหลุดที่จะเป็น low เดิม previous low ประมาณช่วงตรงที่ผ่านมาครั้งครั้งที่เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะฮะแสดงว่า เอ่อณภายในภายใน week เนี่ยจนถึงเฟดที่มีการประชุมพูดเนี่ยมันต้องมีพูดลักษณะเป็นเชิงแบบว่าอาจจะไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วแล้วกราฟของราคาจะ action โดยการทองเนี่ยตีกลับขึ้นไปแรงๆเท่านั้น ถึงจะรอดพ้นจากการเอ่อการทำ
อืม
downtrend ตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเฟดเหมือนขู่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตเป็นต่อเนื่องซึ่งดอลลาร์จะอาจจะมี
อืม
มีการการพุ่งตัวขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวราคาลักษณะนี้การที่หลุด หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ยเราจงจะพุ่งลงไปหาที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
โอ้
เลย
อืม
เราอาจจะมีการ rebound นะฮะแล้วก็ลงไปถึงประมาณ test ประมาณ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ที่เป็น low เดิมเลยตรงนั้นอีกที นะซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของเฟดที่จะพูดถึงแล้วก็
อืม
Data ที่จะประกอบในช่วงสองสัปดาห์นี้ที่จะเกิดขึ้นนะเราก็ดู action ของดอลลาร์แล้วก็ตรงนั้นดังนั้นวิธีกลยุทธ์ในการที่จะเข้าไปซื้อขายหรือเทรดในตลาดทองเนี่ยผมก็จะมองจับตาตัวเลขที่มัน support ที่นัยสำคัญเท่านั้นแต่ว่าต้องเน้นไปทางอะไรครับ bias ในทิศทางลงไปก่อนตอนนี้นะดูจากทรงของราคาที่ทิ้งตัวลงมาอย่างนี้มีข้อแม้อย่างเดียวคือในภายในสัปดาห์นี้มีเชิงพูดลักษณะบริบทเป็นเชิงบวกซึ่งตลาดต้องพลิกตัวกลับเป็นตัวจุดลูกศรสีเขียวเลยให้เห็นถึงจะรอดพ้นตรงนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ อย่างนี้หนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่อาจารย์มนชัยตีไว้อ่ะ
ครับ
ขอลุยได้ไหมหรือยังไงทองอ่ะ
เอ่อคงเป็นการเทรดสั้นถ้าลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเห็นการ rebound กลับประมาณประมาณสักสิบยี่สิบเหรียญนะฮะอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับตรงนี้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยการ rebound กลับขึ้นไปย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยเราต้องดูบริบทด้วยนะก็คือ action ของราคาหลังจากนั้นจะกลับขึ้นไปอีกทีนึงก็ได้อาจจะ สมมติถ้าคนเน้นการจะเน้นทางซื้ออย่างเดียวอาจจะต้องทำ take profit ไปแล้วก็ดูบริบท
ครับ
ที่จะกลับเข้ามาอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง action ของราคาจะต้องบอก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 ถึงการพุ่งตัวของจากหนึ่งแปดแปดศูนย์ให้เป็นนัยสำคัญเท่านั้นเราถึงจะกลับขึ้นไปได้นะครับ
อืม อืม
ผมอ้าว
ค่ะ
นะ
ไปบิตคอยใช่ไหม
ค่ะ
บิตคอยนี่ก็วูบเลยโอ้โห
อ่า เอ่อ
ลงเยอะมาก
บิตคอยเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกับตลาดทองนะซึ่งอีกหลายกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันลักษณะการ
ถล่มเลยเนี่ยอืม
correction ของราคาเนี่ยเป็นรูปแบบนี้เหมือนกันจะเป็น equity ก็เช่นเดียวกันแต่นี่เราดูตรง Bitcoin สังเกตไหมครับว่า เราหลุดมาตรงนี้เช่นเดียวกันในปลายสัปดาห์นี้จะต้อง rebound ในตรงลูกศรสีเขียวเห็นชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเกือบทั้งสัปดาห์เนี่ยปิดลงจนเกือบต่ำเลยเนี่ยเอ่อเอา high เดิมของสัปดาห์เนี่ยเป็นตัวประกอบจะต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะซึมข้างๆแล้วก็จะไหลตัวลงมานะฮะ แล้วก็ target เนี่ยคือค่อนข้าง Bitcoin เนื่องจากเอ่อรูปแบบของราคาเนี่ย pattern มัน weak อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลงได้ลึกเลยอาจจะถึงประมาณที่ test low เดิมหรือจะต่ำกว่านั้นด้วยนะฮะซึ่งอยู่ขึ้นอยู่กับถ้าดอลลาร์เป็นทิศทางที่เฟดพูดถึงว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วอัตราเงินเฟ้อ
อืม
พี ซี อี บอกเรายังไงนะฮะตัวนี้จะบ่งบอกถ้าดอลลาร์ขึ้นตรงนี้ผมคิดว่าก็จะมีผลต่อการ อ่านซึมตัวของราคาหรือว่า correction ลงมาลึกเลยในตลาด
ค่ะ
Bitcoin นะครับ
อืม
เนี่ยเนี่ย Data ทั้งหลายแหล่มันไม่ใช่แบบเชิงแบบว่าเงินเฟ้อนะแต่นี่มันเป็น
ค่ะ
Data ของความคิดนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ที่มันขายแบบนี้โค้ชก็เลยกังวลว่าตกลงเฟดเอาไงนะแต่ว่าในเชิงของกลยุทธ์ทำไงนะสำหรับบิตคอยน์
อืม ค่ะ อืม
Bitcoin เอ่อลักษณะเช่นเดียวกันฮะถ้าคนเน้นคือส่วนใหญ่เอ่อ trader หรือ investor ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเน้นทางซื้ออยู่แล้วแหละไม่ไม่ถนัดในเชิงลักษณะที่ที่เป็น short ก่อนนะฮะถ้าจะรับก็คือต้องรับแนวจุดที่เป็นแนวสำคัญก็คือเรามีตัวที่ support ที่หนึ่งที่สองหมื่นสี่พันเนี่ยคงเห็นการ rebound ประมาณ กลับมาประมาณสักเอ่อสอง สองพัน จุดใช่ไหม สองพัน เหรียญใช่ไหมประมาณตรงนั้น
อ่าสองพันเหรียญได้อ่าอ่าครับครับครับ
นะฮะ หลังจากนั้นก็ต้องออกเพราะว่าตรงนี้จะเป็น resistance ละของของปลายสัปดาห์ week ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจะเป็นจุดที่เป็นคนขายเข้ามานะฮะการกลับขึ้นมาอีกรอบก็จะมีแรงขายยกกดลงมาอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นแล้วก็กลับมาเล่นที่ประมาณที่จุด เอส สอง ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับผมอ่ะ
เพื่อจะไปขายที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน
ก็คือดู
หลังจากนั้นก็ bye bye ก่อนแล้วก็ดู Data ประกอบจนกว่าจะเห็น action ของราคาที่เป็นเชิง positive เราถึงจะกลับเข้าไปเป็น long term ได้แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยเอ่อมีโอกาสสูงที่ที่จะมีการ test low เดิมนะเพราะทรงก่อนหน้านี้คือการเคลื่อนไหวแบบนี้มันไม่ใช่เป็นเป็นรูปแบบของ correction ของราคารูปแบบหนึ่งที่กลับขึ้นมาเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับจริงๆอาจารย์ก็เขียนไว้แล้วแหละในเส้นสีชมพูนะคุณผู้ชมนะอ่ะก็ก็กลยุทธ์นะครับไปต่อนะฮะเอ่อ
อืม ค่ะ
DownJones แล้วเดี๋ยวไปหุ้นไทยเชิญฮะ
DownJones นะฮะ DownJones เนี่ยเออเราเคย เราเคยพูดถึงช่วง July สามสิบเอ็ดรอบหนึ่งถูกไหมฮะว่ามีโอกาสที่จะ profit taking เพราะว่า จุดที่เป็นกรอบ ten channel ข้างบนนะหลังจากนั้นเนี่ยเออ เราผมก็พูดถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวราคาที่มันผ่านที่เป็นลูกศรสีแดงแล้วก็มีการ rebound เป็นรอบๆซึ่งก็สอดคล้องกับรูปแบบตรงนี้ใกล้เคียงกันผมว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนไหวของตรงนี้นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ August วันที่สิบแปด ล่าสุดที่เราทำ Data มันอยู่ที่ประมาณสามเมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยเรามีทำ low ที่ประมาณสามสี่สองหกสามซึ่งอยู่ตรง support เราที่ประมาณสามสี่หกร้อยถูกไหมฮะแล้วก็ ประมาณโซนตรงนี้นะฮะกับสามสี่ห้าแปด ห้าแปดเจ็ดของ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  low เดิมตรงนั้นนะฮะ low ของวันที่สิบแปดเนี่ยเออเราจะคาดการณ์ของการ การ rebound ได้นะฮะในช่วงวันสองวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการ rebound เพราะดูจาก price action ของตลาด DownJones หรือว่า เอส แอนด์ พี หรือว่า NASDAQ เป็นการปิด low และเปิดเอ่อเปิดที่ low นะแล้วปิดที่ high นะเป็นเหมือนกับลักษณะเป็นรูปแบบของ hammer แบบหนึ่งนะฮะจะเห็นการ rebound สั้นๆแล้วก็อาจจะมีการ rebound ซึ่ง action เนี่ยผมคิดว่าคงคง rebound ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าคงตลาดนักลงทุนคงดูวันที่วันที่ ยี่สิบห้า ที่ chairman พาเวลจะพูดอะไรบ้างนะอาจจะมีการเทขายลงมาซึ่งการจบ correction ของตรงนี้ เราอาจจะไปจบที่ประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย นี่แหละผมคิดว่า
อืม
หรือ สามหมื่นสี่พัน
อืม
ผมจะไม่แปลกใจถ้ามันจะจบราคาที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ที่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด
<laughs> มีวันที่ด้วยนะ
ตรงนั้นหลังจากนั้นถ้า Data พูดเฟดเอ่อ
ครับ
chairman พูดลักษณะว่าเอ่อขู่ที่จะขึ้นจะดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ Data ประกอบมาตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้จะหลุด และอาจจะลงมาที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน เลยตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นจุดที่เราไปลงไปถึง support แล้วจะคงนิ่งอยู่กับที่เพื่อจะรอข้อมูล Data ที่จะเกิดขึ้น
ครับผมอ้าวมา
อืม
นะฮะ
ดูตลาดหุ้นไทยตลาดที่แปลกจากเพื่อนบ้านเชิญฮะ
ตลาดหุ้นบ้านเรานะจะล้อกับตลาด emerging market ไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งหรือว่าจะเป็นหลายตลาดที่เราดูเนี่ยผมคิดว่ารูปแบบใกล้เคียงกันโดยเฉพาะฮั่งเส็งนี่ใกล้เคียงกันมากนะ index นะเราพูดวันที่เจ็ดแล้วว่า จุดที่ผมเขียนเขียนวันที่ไว้เนี่ยมันจะลงมาที่ประมาณ test ประมาณหนึ่งสี่เก้าแปดถึงหนึ่งห้าศูนย์แปดแล้วก็เมื่อวันศุกร์หรือว่าสองวันก่อนนะวันพุธที่ผ่านมาเราไปทำหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็ rebound เลยหนึ่งห้าสามหนึ่งนะแต่นี้ข้างล่างเนี่ยผมคิดว่าเราคงไป test ประมาณหนึ่งสี่เก้าแปดคงคิดว่าหน้าตลาดน่าจะมีโอกาสที่จะซึมไป สอดคล้องกับตลาดทางอเมริกา นะแล้วคงหยุดนิ่งดู Data แล้วก็ถ้าตัวเลขของประมาณ สามหมื่นสี่พัน ของ DownJones หลุดตรงนี้ผมคิดว่าเราเห็นอาจจะมีการทำ low เดิมหรือ test low เดิมหรือทำ low ใหม่ซึ่งลงไปได้ลึกเลยอันนี้แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรนะครับลักษณะตลาดสอดคล้องออกมาบริบทบอกว่า คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นคงเหมือนเดิมตลาดอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปณจุดที่ประมาณหนึ่งสี่เก้าแปดเนี่ยนะหรือหนึ่งสี่เก้าสองเมื่อกี้ผมดูตัวเลขอีกทีหนึ่งสี่เก้าสองอาจจะอาจจะหย่อนลงไปตรงนั้นได้นะ
อืม ครับ
เราคงนิ่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูบริบทของเฟด ที่จะประกาศตัวเลขทาง Data ทางเศรษฐกิจแต่ว่าถ้าออกมาเชิง
อืม
negative ผมคิดว่าเรามีโอกาสจะหลุด low เดิม
อืม
หรือไป test low เดิมนะครับ
นี่เราจะมีการประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะวันพรุ่งนี้อาจารย์มนชัยไม่ให้ข้อไม่ให้แบบว่าความสำคัญกับตรงนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้
ผมคิดว่าระยะ การเมืองน่าจะเป็นเรื่องผลของ medium term กับระยะยาวผมคิดว่าระยะตอนนี้เออต่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้นโยบายที่จะเกิดขึ้นทางเศรษฐกิจก็คงยังไม่เห็นชัดนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ pricing ในในเชิงอนาคตมากกว่านะฮะเดี๋ยวโดยทางโดยทางปฏิบัติแล้วทางภาพเศรษฐกิจรวมผมคิดว่าตลาดทั้งหมดเป็นตลาดที่
อืม
correlation กันคือผมก็น่าจะทำทำการเคลื่อนไหวราคาก็น่าจะทำ
ตามโลกไป อืม
ตามตลาดมหาที่เป็นเชิงแมคโครมากกว่า นะ
ครับครับผมอ่ะโดยสรุปกลยุทธ์ณขณะนี้ก็คือว่าเทรดตามแนวรับแนวต้านเนี่ยแหละแต่
ครับ
อืม
ว่าต้องระมัดระวังในการ ในการหล่นลงมาถูกไหม
อ่าครับนะฮะแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าช่วงนี้เราเป็นช่วงที่มีประกาศเรื่องของ dividend นะฮะ
ค่ะ
ตลาดคงพยุงได้พักหนึ่งหลังจากนั้นถ้า Data ไม่ดีนะบริบทไม่ดีกราฟไม่ดีเนี่ยคงต้องระมัดระวังเราอาจจะซูมไปถึงประมาณเดือนสิบเอ็ดได้เลย
ครับ
นะซึ่งทุกปีมันก็จะเป็น season cycle มันประมาณอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ผม
คงต้องต้องดูทีต้องต้อง
ค่ะ
defensive ไว้ก่อนในช่วงตรงนี้นะครับ
มาทุกๆวันอาทิตย์เออมาทุกๆวันจันทร์แหละนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเจออาจารย์มนชัยนะฮะก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับเตือนบอกนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะมีเขาเรียกว่าสัญญาณหักล้างกลับคืนไปได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์มนชัยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ